สวัสดีครับวันนี้น้องอิงฟ้าจะเข้าครัวทำอาหารน้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรตำรับน้องอิงฟ้า สูตรตำรับเด็กหญิงอิงฟ้าขั้นแรกเราใส่อะไรก่อนเนี่ย
กระเทียม
ไหนดูดิ ไหนกระเทียมก็อะไรอีก รากผักชี ใช่ไหม ตำเข้าไปเลย ตำให้ละเอียด ทำให้ละเอียดนะ ละเอียดยัง
ไม่ได้เอาลงมาดิ
แล้วเอาครกไว้ข้างนอกก่อนก็ได้มา
ขอพริกหน่อยขอพริกหน่อย
นี่ครับ
อิงฟ้าใช้แบบพริกอะไปถ่ายรูปก่อนพ่อถ่ายวิดีโออยู่
เอาไม่
นี่ครับ
เอาไม่เกี่ยว
นี่ครับกำลังขมักเขม้นจากการตำ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆเลยที่มือเลยเนี่ย โอ้นี่อะไรละเอียดยังเริ่ม
ครัวคุณสาร
ละเอียดแล้วนะ
มีลีลาปะ
ฮะ
เต้นด้วยเต้นด้วย เสร็จแล้วเราละเอียดยัง เดี๋ยวใส่มะนาวต่อ มะนาวบีบมะนาว บีบออกมามะนาว โอ้ย มะนาวกระเด็นหายไปแล้ว ไม่เป็นไรเอาอันใหม่เลย
นี่
ไม่เป็นไรคำน้องฟ้าเอาอันใหม่เลย
อีกเลย
บีบเลยลูกบีบ
อีกอัน
บีบบีบ
ใหม่ อันเก่า
เรา บีบมะนาว มานี่เดี๋ยวพ่อบีบให้มา นี่บีบนี้พ่อบีบอย่างนี้
แข็งมาก
บีบ มะนาวแข็งมากเลย เราใส่น้ำตาลหน่อย หวานไหม
นิดเดียว
นิดเดียวนะ ตำ น้องอิงฟ้ากำลังตำขมักเขม้นครับ ใส่น้ำปลาหน่อย
นิดเดียวใช่ไหม
พอประมาณ ค่อยใส่ ไปเลยเหยาะ
ของช้อน
ใช้กะกะเอาอีกหน่อยหน่อยเดี๋ยวเราเติมน้ำหน่อย พอ เป็นไงชิมดิ ยังไงมั่งรสชาติ
ไม่เผ็ดเป็นอะไร ไม่เผ็ด ใส่ไปหนึ่งอันนะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำไปแล้วแล้วเราก็เอาช้อนอยู่ไหน ไปขอป้าหน่อยช้อนมา นี่ นี่เป็นไงมั่งโอ้โหนี่พริกด้วยอ่ะ ใส่หน่อยตามคนช้อนอยู่ไหน ไม่มีช้อน ไปขอย่ามา บอกย่าขอช้อนหน่อย อ่ะคนลองคนที่คน น้ำยังมีน้อยอยู่เลยเติมน้ำอีกหน่อยสิ อีกหน่อยลูก โอเค พี่โชว์น้ำจิ้มซีฟู้ดดิเดี๋ยวพ่อซูมไปดิ โอ้เนี่ย เป็นไงมั่ง โอเคชูยกนิ้ว เยี่ยมไหม โอเค
ปุ๊บมันเด้งไปเลยเหรอ
นี่เรามีปู มีกุ้งนะครับ
เอาน้ำปลามาให้ป้าหน่อยนะ
กุ้งมีปู ก็มีอะไรอีกอ่ะ
กุ้งปูนู่น
อ๋อมีเกี๊ยววันนี้มีเกี๊ยวด้วยเกี๊ยวทอด
หยิบมา ยกไปเลยยกไปเลย
เกี๊ยวทอด
หอย
นี่น้ำปลาตาอะไรดูดิอย่าไปโฆษณาให้เขานะ
น้ำปลาตา เมกะเทป
นี่เข้าครัวอีกแล้ว อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วนี่เมื่อกี้อิงฟ้าทำไปแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ด ธรรมดาใช่ไหม
ก็มาใส่ถั่ว
นี่
เราถ่ายในครัวไม่สวยในครัวไม่สวย
เรียบร้อยครับ ปูมีกลิ่นหน่อย
นะเดี๋ยวป้าไปเอาน้ำอยู่
นี่
เอาฟ้าเปิดดิน้ำจิ้มไก่
ขอใส่
นี่เป็นไงครับเราเสร็จแล้วนี่เมนูวันนี้เรามากิน
แม่บอกตั้งแต่แรกว่า
วันหยุดสงกรานต์
มีเฟรนช์ฟรายสองถาดนะคะ
มีอะไรมั่งนะ
เฟรนช์ฟราย
เป็นไฟไหน แล้วก็อะไรอีก นี่อะไรนี่อะไรนะ
เกี๊ยว
เกี๊ยวทอดแล้วเนี่ย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ฟู้ดอิงฟ้านี่น้ำจิ้มซีฟู้ดป้าหน่อย
อันนี้น้ำจิ้ม
ซีฟู้ดถั่ว
ถั่ว อันนี้ซอสพริก
เห็นซอสพริก
อันนี้
อ๋อซอสพริกนะ
แฮม แฮม
แฮมทอด
แฮมทอดและมีปูกับกุ้ง
เนาะ
อันนี้คือไก่
ไก่เมื่อกี้ที่เราซื้อใช่ไหม
และเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสองอัน
โอเคแล้วเราเตรียมตัวกินนะ
นี่ไงมีน้ำจิ้ม
โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ เมื่อกี้ปูมีกลิ่นตอนนี้ไม่มีกลิ่นแล้วอ่ะ
ไหน
เมื่อกี้มีกลิ่นเหมือนปูไม่ค่อยดีเพราะว่าอากาศมันร้อนวันนี้ นี่มาดูนี่ก่อนนี่คืออะไรนะ นี่คือต้นกระบองเพชรนี่กระบองเพชรหญ้าเนี่ยมาจากของพ่อนะเนี่ย ดูดิดูต้นแต่ละต้นดิ
ทำไม
ดูยิมโดลูกดกนี่ยิมโด
ทำไมต้นนี้มันตายแล้วเหรอ
ไม่ตายเอาต้นนั้นมันไม่มีแล้วนี่เขาเรียกยิมโด ยิมโดแม่ลูกดกเห็นไหม
แล้วต้นนี้ไงทำไม
ยังไม่มีดอกนะของเราซื้อมาเรามีดอกแล้ว ของย่ายังไม่มีดอก
อะไรจ๊ะ
อันนี้อีกจานหนึ่งโอ้นี่อะไรเนี่ย
มีไส้กรอกมีกุ้ง
มีไส้กรอกอันนี้มีไส้กรอกมีกุ้งมีคอหมูย่างโอ้โหกินยังไม่ไหวหรอกตัวท้องแตกแน่ เนี่ย
มาสิขาว
พาม
หางห้า หนูจะแยกอาหาร
ไหน
แต่แยกอาหาร รู้ไหมหนูจะแยกยังไง
นี่บริเวณข้างนอกเนี่ยบ้าง โอ้จ้ามาก บรรยากาศดีครับ
เดี๋ยวแต่ตอน
หนีเมืองกรุงมาเที่ยวนี่ดีกว่าเมืองกรุงวุ่นวาย
ไม่แต่ตอน
มีต้นมะเขือเทศด้วยไหมมะเขือเทศนะ
ไม่ เห็น
นี่
แล้ว
คุณยายอาม่า ปลูกไว้
แต่ตอนไม่ค่อยมีแดดแต่ไปขี่จักรยานตรงนี้
ได้เลย
ตอน
เดี๋ยวเราจะอิงฟ้าจะพาไปดูสวน
ไม่มีมะม่วงเลยไหม
ของ นี่คือมะม่วงอะมะม่วงเต็มต้นเลย ซูมเข้าไปโอ้
ยังไม่ถูกเลย
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปดูขนุนกัน
เดี๋ยวเราจะไปดูขนุนกันเนาะ เดินพ่อปิดปาก
ดูนะ
นี่ฟ้า เดี๋ยวเราจะไปดูขนุนกันใช่ไหม แล้วต้นนี้ต้นอะไรเนี่ย นี่ต้นมันม่วงหาวมะนาวโหครับ
หนูชอบอันนี้
ไหน
หนูชอบสีดำ
เนาะ ไหน มีหลายลูกเลย เมื่อตอนเรามาเที่ยวนั้นเราก็ได้เก็บแล้ว นู่นไปดูตรงนู้น ตรงนู้นก่อน น่าจะเดินไปดูครับข้างหลังเขามีมะม่วงนี่มะม่วงเต็มเลยเห็นไหม นี่ฟ้านี่ นี่มะม่วง
นี่ไง
นี่อะไร
ดิบไม่ถึง
ไหน
ดิบไม่ถึง
ไม่ถึงเดินไปทางนู้นนี่เดินไปทางนู้นนี่
ทำไม
ไปดูขนุนกันดีกว่า
มันติดอ่ะ
เราจะเข้าไปดูขนุนนะครับ
มันติดอ่ะ
เข้าไปดูขนุนนะครับ นี่ขนุน เดินเข้าไปดูข้างใน
ผมไม่ไปนะ
ฟ้าขนุนลูกไหน ลูกข้างบนมั้ยน่ะลูกข้างบนก็มีนะลูกใหญ่นะ
ไม่หนูจะหัก
ลูกข้างบนก็ใหญ่นะ
เอาลูกข้างบนใหญ่ๆเลย ไอ้พวกมันติดอ่ะ
ลองทิ้งไปก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยมา ไอ้นี้อ่ะ
ดูใหม่ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่
ได้ไป เราไปกินก่อน
ไปกินก่อน
กินข้าวก่อน
หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวแล้วเนาะ นี่คุณอาม่าไอ้คุณยาย อาม่า มาปลูกพริกไว้ไหม นี่พริก มีพริกด้วย
จริงว่า
ได้ปะ เราค่อยมา นี่พ่อทำน้ำหมักไว้นะเนี่ย น้ำหมักหมักไว้พ่อทำไว้เมื่อ2 อาทิตย์ก่อน
ไหนขอดูหน่อยได้
โบไม่ได้ต้องรอเป็นเดือนถึงจะเปิดได้
จริงเหรอ
เดี๋ยวเป็นเดือนเราก็มาดูอีกรอบนึง นี่รถซาเล้งเนี่ยเห็นไหม เมื่อก่อน
ไหน
ปู่กับย่าใช้ขายของตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
เขา
โทรมหมดแล้วเดี๋ยวต้องมาล้างน้ำนะ ไปเราเดินไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า
อย่าเพิ่งมาจิบ เหนียว เหนียว เหนียว
มันมียาง
เดี๋ยวค่อยมาเก็บ นะ พ่อเดี๋ยวค่อยมาเก็บ
ไปเต้นตรงโน้นดิให้ย่าดูด้วย
นี่ได้เวลากินแล้ว
ลองปิดประตูลองปิดประตูดิ ลองเลื่อนประตูปิดแล้วแสงมันเข้า
จ้าปิดประตูปิดประตูข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวต้องให้พี่เจี๊ยบเปลี่ยนไฟตรงนี้
นี่ครับ โอ้
ขอบคุณพ่อมานั่งนี่ พี่เจี๊ยบมาพี่เจี๊ยบมา
มันมืดจังอ่ะ
มานั่งนี่ก่อน ถ่ายรูป
นี่ครับ โอ้
เออไปกินที
กินกุ้งไปแล้วนี่
เดี๋ยวค่อยเปิด เปิดก็ไม่ได้เลยแสงเข้า พี่เจี๊ยบเข้ามาข้างในดิ เอาไปข้างแม่ ก็
นี่เมนูอีกเมนูหนึ่งที่น้องอิงฟ้ามาทำที่บ้านปู่กับย่าคือเมนู
เกี๊ย
เกี๊ยวทอด
วทอด
พิสดาร พิสดารยังไงไม่รู้แต่รู้ว่า
พิสดาร
ทอดออกมาจะไหม้หรือว่าจะสุก
จะไม่หรือว่าจะสุก
นี่
จะสุกแต่ว่าจะไม่
คุณป้ากำลังเปิด น้ำมันให้ร้อน
ร้อย
น้องอิงฟ้ากำลังเตรียมตัวที่จะทอดนะครับ
ใส่น้ำมันยัง ใส่น้ำมันยัง
ใส่แล้ว
นี่ซูมดูใกล้ๆเลยเนี่ยเห็นไหมสวยไหมเพชร
สวยไหมอิงฟ้าเป็นคนทำเอง
โอ้นี่สามเหลี่ยมเลยสวยมาก
ถือดิถือสองมือให้พ่อดู ส่งให้พ่อดูก่อนนี่ของหนูนะ
นี่ สูตรเกี๊ยวทอดน้องอิงฟ้านะครับ
เอามา
อัตราส่วนเกี๊ยวคืออะไรซื้อเกี๊ยวมาจากตลาดนะครับ
ซื้อเกี๊ยวแล้วก็อะไรมั่งลูกมีอะไรมั่งบอก
ซื้อหมูมาจากตลาดนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วก็ก่อนจากนั้นก็ต้องมาขูดเอาแป้งออกก่อน
เดี๋ยวป้าลงก่อนนะ
เสร็จแล้วก็เอาไข่ใช่ไหมใช้
ไม่มีไข่สูตรนี้ป้าไม่มีไข่ ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน
ไข่ไม่มี ใช้ไข่ไหม
ไม่ได้ใช้ไข่อิงฟ้าบอกสีบอกใช้หมูกับเกี๊ยวสองอย่าง
โอ้ไม่ ใช้
ใช้หมูกระเจียวแล้วก็น้ำ
แต่สูตรพ่อไม่ได้นะตอนสูตรพ่อต้องใช้ไข่ใช่ไหม
ใช่ แต่พ่อต้องใส่ไข่แต่มันเหนียวมากเลยอ่ะ
โอ้
ของใครของพ่อเหรอ ของพ่อเหนียวมากเลย
โอ้ นี่นะ โอ้น้ำมันไม่ร้อนเลยครับลงไป
เดี๋ยวรอก่อนนะคะรอก่อนนะคะ
ต้องรอน้ำมันร้อนก่อน
ไปกินดอกไม้ทอดไหมเดี๋ยวป้าจะสอนทำวิธีดอกไม้ทอด
ดอกไม้ทอด
ดอกไม้ทอดก็คือเห็ดเข็มทองทอดเปล่า
ดอกไม้ไม่กี้
นี่ดอกเมื่อกี้เนี่ยที่เก็บมาเนี่ยกินได้
เหรอโอ้ดอกไม้ทอด เฮ้ยทำไมทำสามเหลี่ยมอ่ะตอนแรกไม่ทำสามเหลี่ยมไหมอ่ะ
อิงฟ้าเขาบอกต้องพับอย่างนี้
เหรอโอ้นู่น
บางอันก็
นี่ทอดดิไปทอดดิทอดยัง
เนี่ยมาเร็ว
มาเลยลงกระทะ
เดี๋ยวลงมา
ลงไปนี่
ลงมาค่อยๆเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวกระเด็นโดนมือ
นี่สามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยมนะ
เบาๆค่อยๆหย่อน
โอ้สวยฟูเลยนะ ทอดแป๊บเดียวเอง
พอก่อนพอก่อน
พอก่อน
เสร็จแล้วใส่เลย
ใช่
ไปเอาจาน
เดี๋ยวจานต้องเอาจานก่อนจานในตู้ข้างล่างลูก
เสร็จแล้วเดี๋ยว นี่ พาไปดูครับพาไปดู นี่มาหยิบจานแล้วเนี่ย
หลานสาวเข้าครัว ตอนหลานสาวเข้าครัว
มาหยิบ จานแล้ว นี่เห็นไหม
อันนี้ทำอะไร
นะอันนี้ไม่ต้อง
อันนี้
อันนี้กระทะเด็กไง
ไป
กระทะเด็ก
กระทะเด็กทำอะไร
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดูดิดูขึ้นมาแล้วจะสีสวยไหม ดูก่อนแล้วหนูทอดต่อ
เฮ้ย
ซูมเข้าไปดิโอ้สีสวยมากเลยดูดิ
เตรียมตัว
สีออกดำๆเลย
เต็มตัว
โอ้ดูดิดูดิ นี่เกี๊ยวทอดตำรับน้องอิงฟ้าหรือเด็กหญิงอิงฟ้า
นี่
นี่
ค่อยๆใส่นะใส่ไว้
โอเค
เดี๋ยวมันจะเละเอาไว้นั่นนะเทเลยก็ได้
โอเคเดี๋ยวรอกินนะครับเดี๋ยวรอกินใช่ไหม
อิงฟ้าค่อยๆหย่อนลงไปลูกเบา
โอ้ยเสร็จแล้วเดินแจกแล้วเนี่ย เนี่ยเดินแจกแล้วเนี่ย ไม่ใช่นี่เกี๊ยวนี่ยิงฟ้าพับเองทอดเอง
ไปให้ลุงเจี๊ยบจ้ะ
ลุงเจี๊ยบนอนอยู่ เอาไปวางที่โต๊ะเร็ว วางที่โต๊ะเลยเร็ว
แต่น้ำชิม
สุดยอดเลยอ่ะคือทอดไม่ดำเหมือนพ่อเลย
ไหนอะ อันนี้คุณหนูสิ
เนี่ยเดี๋ยวอิงฟ้าจะทำ เขาเรียกอะไรนะ
คนใส่ ดอกไม้ทอด
ดอกไม้ทอดนี่ดอกไม้ทอดนี่ดอกอะไรเนี่ย
ดอกเล็บมือนาง
เล็บบุนาจะชุบแป้งทอดเนี่ยจะชุบแป้งทอดใส่แป้งก่อน
ใส่แป้งก่อนนะ
ใส่แป้งก่อน
ไปใส่น้ำต่อ
เดี๋ยวไปใส่น้ำต่อ
ใส่แป้ง
กดน้ำหน่อยแล้วเราคนให้ละลายอย่ากดเยอะนะอย่ากดเยอะนะ
พอแล้ว ค่อยๆคน
ค่อยๆคนลูก
ไม่ทราบว่าคนนานไหมครับ
คนให้ละลายลูกบอกสิ
มันให้อะไร
มันชอบ
น้ำอีกหน่อยถ้าใส่เกลือให้
คนให้คนนานไหมครับเนี่ย
มันให้อะไร
อ๋อว่ามันข้นไปป่ะครับเนี่ยต้องเติมน้ำอีกหน่อยป่ะ
น้ำอีกหน่อยครับน้ำอีกหน่อยครับ
ต้องเติมน้ำอีกหน่อยป่ะ
นิดนึง
โอ้
คน
โอ้ยมันเริ่มใสแล้วนะ
คนดีๆลูกคนให้ทั่ว อีกฟ้าคนให้ทั่ว
เอาแล้วเรียบร้อย
มีแป้งอยู่ค่ะ
เรียบร้อย
ใช้แป้งทอดกรอบบอกเขาสิบอกว่าใช้แป้งทอดกรอบนะคะ
แป้งทอดกรอบ
ทาไหน อุ้ยติดลิขสิทธิ์
อิงฟ้าช่วย
เดี๋ยวทำอะไร
คน
หยิบดอกไม้
ต่อ
ไอ้นี่
มาทีละดอกมาใส่ หยิบมาสิใส่เลย
ต้องใส่ทอดทีละดอกเหรอ
เดี๋ยวก็ทอดลงไปเป็นแพเลย
เออทอดทีละดอกหยิบมาเลยทั้งกำอ่ะ
หยิบมาหมดเลยเขย่าเขย่า
หยิบมาเลยทั้งกำนั่นน่ะ
โห
หยิบมาเลยใส่ไปเลย
สะบัดน้ำก่อน
ใส่ไปเลยทั้งกำนี่
มา
เมื่อกี้สะบัดเลย
นี่
มาตามมาตามอิงฟ้ามา
ใส่ไปเลย เร็วๆใส่ไปเลยทั้งกำ ใส่ไปเลยทั้งกำนะ
แล้วคนอ่ะ แล้วทำยังไงต่อ
เอาคุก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 
มาเร็วคนมาคนที่เข้ากัน
คนคนคนคุกนี่เราจะลงกระทะแล้วคือดอกไม้ทอดน้องเด็กหญิงอิงฟ้านะครับ
ฝึกทอดนะกลับไปบ้านยอดพริกก็ทอดได้หนูคนให้เข้ากัน
นี่ ไปเอาดอกกันนั่นน่ะ ทอดไอเราว่า นี่คนให้เข้ากันแล้วเตรียมตัวทอด
เดี๋ยวป้ากดให้ จริงๆแป้งมันใส่ไปหน่อย
อ้าวเนี่ย
ยัง
ไม่ต้องแล้วพอแล้วไม่ต้องเยอะ
มาอิงฟ้ามาดูดา
ลงฟุบ นี่คือดอกไม้ทอด
มันตักไป
มันต้องใส่แป้งไหม
ใส่ดิตักไปด้วย
นี่ลอยดอกไม้มันลอยได้ไหม
เห็นป่ะ ใส่แป้งด้วยยอลงไป นั่นแหละ
ดอกไม้ทอดดอกไม้ทอด
เดี๋ยวลองไปจิ้มกินนะ
ดอกไม้ทอด
จิ้มกับอะไร
จิ้มกับน้ำจิ้มไง
ดอกไม้ทอด
หัวปีทอดได้หมดยอดลงไป พอก่อนเดี๋ยวป้าคน
โอ้
คนก่อน คนต่อ คนต่อก็ได้จ้ะ
จ้ะ
ใส่น้ำเพิ่มไหม
ไม่ต้อง
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นไง
เสร็จแล้ว
ร้อน
ไหนดูที่อันไหน
ให้พ่อดูให้พ่อดู
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดอกไม้ทอด
ไหนเนี่ยดอกไม้ทอดเมื่อกี้เหรอ
จริงๆแป้งต้องโค่นให้มันดอกเป็นดอกเร็วดอกละอันดอกเฟื่องฟ้าดอกอะไรทอดได้หมด
โอ้ โอเค
ดอกไอ้นี่
ไปกินได้
ดอกไม้ทอด
แล้ว
รดน้ำดำหัวปู่กับย่า
สองคนพร้อม
ค่อยๆลดน้อยๆจากสองมือ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตโรธรรมาวัฏันติ อายุโนสุขังภาลัง ขอให้มีความสุขเจริญก้าวหน้าให้พอม
ยกมือไหว้ด้วยตัวสาวยกมือไหว้ด้วย
สอง มสองปสองปสองจงเจริญรุ่งเรืองเป็นที่หนึ่งเป็นที่หนึ่งนะ ในชั้นปสองต้องเป็นที่หนึ่งต้องเป็นที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งของโรงเรียน
นี่ครับมา ขอพรปู่กับย่า
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้เรียนหนังสือเก่งๆให้สอบได้ที่หนึ่ง ขอให้พระเจ้าเป็นหกพระองค์คุ้มครองพระเจ้าเป็นหกคุ้มครอง ให้สอบได้ที่หนึ่ง ไปนั่งเลยนั่งข้างหน้าเลยนี่เลยมัน
ดอกไม้อะ
ดอกไม้เดี๋ยวให้พ่อต่อ ฟ้ามานั่งนี่เดี๋ยวถ่ายรูป เอาพ้นมา หนังสือเก่งๆนะ
ปสองนะปสองขึ้น
เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ ทำกับข้าวเก่งๆนะลูกนะ โอเค โอเค มาถ่ายรูปหมู่ เอาแก้ไปวางเลยเอามือลงเอามือลง
โอเคได้เวลากลับแล้วนี่มาถ่ายรูปคู่กับปู่กับย่า
ชูสองนิ้วอีกฟ้าชูสองนิ้ว พ่อมองกล้องนี้ ปีนี้แล้วนะ3 ปีแล้วนะที่มีลูกเดี๋ยวจะเอารูปชนเลย